มาจากจังหวัดยะลาครับ ผมรับราชการมา10 กว่าปี ผมอยู่สนามตลอด ถ้าผมจะคิดทำธุรกิจอย่างอื่นมันก็ยากที่จะทำที่จะประสบผลสำเร็จแต่ผมมาทำ Topup2Rich เพราะว่าผมเห็นช่องทางในการทำธุรกิจ และ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตทุกคนจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ต จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว ถ้าคุณยังใช้อินเทอร์เน็ตผมขอแนะนำบริษัท Topup2Rich ITS คือเครื่องมือที่จะพาคุณสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณเข้ามาแล้วถ้าคุณมีความมุ่งมั่นเชื่อมั่นศรัทธา ที่จะทำเต็มที่ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เมื่อโอกาสมีปากเปิดธุรกิจเกิด และจะประสบผลสำเร็จเพราะว่า ผู้นำทุกคนที่ขอประสบผลสำเร็จเขาปูทางมาให้เขาเปิดทางให้และเปิดโอกาสให้ ทุกอย่าง และสุดท้ายผมขอขอบคุณ พี่สุเจินพี่อ้วนและทุกๆคนที่เป็นฝันและกำลังใจในการดำเนินธุรกิจ ครับขอบคุณครับ